สวัสดีครับ WITTAYA AIR SERVICE ครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าแอร์มีน้ำหยด ครับ ผมก็มาลองเปิดดูนะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ลูกค้าแจ้งมาว่าเพิ่งล้างไปเมื่อประมาณเดือนหนึ่ง แต่ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก เข้าใจว่า น่าจะเป็นเรื่องของแอร์ตัน เรามาดูฝุ่นกันก่อนครับว่ามันมีมากน้อยขนาดไหน นี่ครับ ด้านหน้าฟิลเตอร์นะครับนี่ล้างไปประมาณเดือนหนึ่ง นะครับอยากให้ดูด้านหลังด้วย ด้านหลังด้านบน นะฮะ ฝุ่นค่อนข้างที่จะจับหนาอยู่ นะครับ แบบนี้ ถามว่าล้างธรรมดา แก้ไขได้ไหม ก็ได้แค่ช่วงระยะหนึ่ง ครับแต่ถ้าจะให้ แต่ถ้าจะให้สะอาดหมดจดต้องล้างแบบตัดใหญ่หรือล้างแบบ ถอดออกมาทุกชิ้นส่วนนะครับเพื่อที่จะได้ล้างด้านหลังเนี่ย นะครับคือล้างธรรมดาเนี่ยด้านหน้า มันสามารถล้างสะอาดได้แต่ที่ ล้างแบบธรรมดาเข้าไม่ถึงคือล้างแบบด้านหลังคือสิ่งที่มันติด คอยล์เย็นที่ติดอยู่กับผนังด้านหลังเนี่ย นะครับการฉีดน้ำแบบธรรมดาเนี่ยมันเข้าไม่ถึงจากนั้นเราจะต้องยก ออกมาทั้งหมด นะครับแล้วมาถอดทุกชิ้นส่วนออก แล้วก็เอามาล้างทีละชิ้นส่วน แล้วก็ประกอบกับ แบบนี้สะอาดแน่นอนนะครับและ ตัดปัญหาเรื่องน้ำหยดหรือแอร์สกปรกไปได้คือเหมือนได้แอร์ใหม่กันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปถอดกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะ มา ขัน แฟนนัทตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ยกคอยล์เย็นนี้ออกไปเพื่อไปถอดชิ้นส่วนออกไปล้างครับ เราต้องมา ตัดเทปตรงนี้ออกให้ออกมาก่อนนะครับ อันนี้ผมตัดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาขัน นะครับ แฟนนัท ของท่อใหญ่และท่อเล็กสองตัวนี้ออก ครับก็ใช้ประแจเลื่อน นะครับสองอันนี้ นะครับจับสองฝั่ง แล้วก็ หมุนออกอย่างนี้ ครับอันนี้ท่อเล็กน่าจะออกแล้วมั้ง ครับ เดี๋ยวให้เคลียร์ออก คือ ก่อนที่จะขันแฟร์ออกนะครับ เราจะต้องไปปั๊มดาวเก็บน้ำยาไว้ก่อนนะครับในขั้นตอนนี้ผมได้ไปปั๊มดาวที่คอยร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บน้ำยาเอาไว้ แล้วเวลาเรา ล้างเสร็จปุ๊บเราก็มาต่อตรงนี้เหมือนเดิม นะครับแล้วเราก็มาแวคคัม พอแวคคัมเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยน้ำยากลับมานะครับแล้วก็ เข้าระบบปกติ ครับขั้นตอนเป็นแบบนั้นครับนี่คือขั้นตอนของการตัดล้างหรือล้างใหญ่ มันอาจจะมีขั้นตอนเยอะหน่อย ครับแต่ รับรองว่าสะอาดแน่นอน โอเคหลุดแล้วจะเห็นได้ว่ามันไม่มี เสียงน้ำยาชืดๆออกมาเลยนะเพราะว่าเราไปปั๊มดาวเก็บน้ำยาไว้หมดแล้ว ตอนต่อไปเราจะต้องมาเอา สายไฟอันนี้ออกนะครับ อันนี้สายไฟเมนจากเบเกอร์กับ สายไฟที่ไปคอยร้อนนะครับเพื่อที่จะปลดตรงนี้ออกแล้วเราจะได้ยกออกมา ครับเราเช็คไฟก่อนว่ามีไหมนะครับ สายลาย L ลาย นะครับสาย neutral นะครับ นี่สายที่จะไปคอยร้อน โอเคครับ เรามาปลดสายออกก่อนเลย เราจะต้องมาถอด กล่องควบคุมนะครับหรือบอร์ดตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าสายไฟเส้นนี้นะครับ มันมาคล้องอยู่กับ body ด้านหลัง ถ้าเราไม่ถอดสายตรงนี้ออกนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะยกคอยล์เย็นออกได้เพราะว่ามันติด สาย main เส้นนี้ ครับ ฉะนั้นเราจะต้องมาถอด ออกนะครับจาก terminal ตรงนี้นะครับพอถอดออกแล้วนะครับ ใครกลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดทำมาหลายๆครั้งเราจะรู้ได้ว่า ไอ้ปลั๊กพวกนี้นะครับ มันเสียบได้เฉพาะจุดเท่านั้นไม่สามารถที่จะเสียบแทนซึ่งกันและกันได้นะครับ เราก็ต้องถอดไอ้ชิ้นส่วนตัวนี้ออกมาก่อนบอร์ดตรงนี้เราถึงจะยก คอยออกมาได้จะเห็นได้ว่าสายตัวนี้นะครับมันคล้องอยู่ข้างหลังนี้ นะครับฉะนั้นเราจะต้องเอาตรงนี้ออกก่อน เราถึงจะยกออกมาได้ ครับเรามาถอดคอยล์เย็นออกกันครับ มันจะเป็นเพจนะครับ ที่ติดอยู่ข้างหลังเราดันขึ้นไปครับ ปลดล็อกแบบนี้ครับ หลุดมาแล้ว ครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างหลังกัน ว่ามันเลอะขนาดไหน ให้ดูเบื้องต้นก่อนว่า เป็นยังไงครับมาดูใกล้ๆว่ามันสกปรกขนาดไหน นี่แหละครับที่การล้างธรรมดาแบบเข้าไม่ถึง นะครับมันต้องถอดล้างแบบนี้จะเห็นว่าด้านหลังสกปรกมานะครับเดี๋ยวเราไปข้างนอกครับ เรามาดูด้านหลังของคอยล์เย็นนะครับว่ามันสกปรกขนาดไหน ครับ ดูกันใกล้ๆครับ นะจะเห็นมีฝุ่น มีเชื้อรานะครับแหล่งสะสมแบคทีเรียอันนี้คือด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของคอยล์เย็น นะครับที่อยู่ด้านในด้วย นะครับเราจะต้องปลดตรงนี้ออกก่อนนะครับแผ่นล็อก นะครับตรงนี้เราถึงสามารถที่จะ ยก คอยออกมาได้ ดัดท่อออกมานิดนึง นะครับเพื่อให้มันหลุดจาก body ด้านหลัง นะครับ คราวนี้เราก็ ไขน็อตตรงนี้1ตัว2ตัว3ตัวแล้ว น็อตที่มันยึดติดกับคอยนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ง้างท่อออกมานิดนึง นะครับแล้วค่อยๆปลดมันยกมันออกมา เรามาดูข้างหลังครับ นะครับจะเห็นได้ว่าความสกปรก มันก็ยังมีอยู่ นะฮะ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่ นะครับอันนี้คือที่คอย นะครับเรามาดูที่ แผง ด้านหลัง มันจะมีเมือกๆอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยฮะที่เราล้างธรรมดาแบบไม่ถึงและความสกปรกที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับ ก็ ไม่สามารถล้างได้ในแบบในการล้างธรรมดา นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราถอดล้าง หรือตัดล้างใหญ่แบบนี้เราจะได้ ล้าง หมดได้ทุกชิ้นส่วน นะครับ เห็นแล้วนะครับว่ามันสกปรกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปล้างเสร็จแล้วเราไปก็ประกอบคืนครับ ที่เราทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ คราวนี้เรามาล้างออกนะครับเป็นฉีดน้ำล้างออกนะครับ เห็นได้ว่าด้านหน้านี่ขาวสะอาดเลยนะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดด้านหลังต่อ อันนี้คือส่วนบน นะครับ ส่วนบนที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยติดกับฝ้าเพดาน นะครับ สะอาดเลยครับ เกลี้ยงเลยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ที่เราแบบล้างแบบธรรมดานะครับ เราจะล้างได้ประมาณนี้ด้านหน้ากับด้านบนนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราถอดล้างแบบนี้ <coughs> เราจะล้างด้านหลังแบบนี้ได้ด้วยนะครับ สะอาดแล้วครับ เรามาส่องดูนะครับฟินคอยมันสามารถที่จะมองทะลุไปด้านหลังได้เลยนะครับ เศษฝุ่นนี่ หายไปหมดแล้วนะครับ ไอ <coughs> ส่วนที่มีรอยเป็นริ้วๆสีน้ำตาลน้ำตาลในนี้นะครับมันเป็นสนิมนะครับไม่ใช่ขี้ฝุ่นนะฮะ <coughs> โอเคครับ เราล้างอันนี้ คอยล์เย็นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปล้างชิ้นส่วน อย่างอื่นต่อครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ blower เป่า หลังจากที่เราไปลงน้ำยาล้างทำความสะอาดมาแล้ว เรามาดูนะครับว่าแต่ละชิ้นส่วนมันมีความสะอาด ขนาดไหน นะครับดูจากฟินคอยนะครับจะเห็นได้ว่ามันมองทะลุถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับแปลว่า สะอาดและลม สามารถที่จะ ออกนะครับโฟลว์สะดวกมากนะครับลมก็จะแรงนะครับฝุ่นก็จะไม่มีแล้ว นะครับ พัดลมโพรงกระรอกนี่สะอาดกริบนะครับแผงหลังที่เคยเป็นเมือกนะครับไม่มีแล้ว นะครับล้างสะอาดมาก นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับเราล้าง แบบ คลีนสะอาด 100% นะครับ นี่คือการตัดล้างนะครับ ก็สะอาดเหมือนได้แอร์ใหม่ครับ หลังจากที่เราประกอบมอเตอร์คอยล์เย็นนะครับเข้ากับแผงหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยกส่วนนี้ ไปติดตั้งที่เพจ นะครับ เหมือนเดิมแล้วค่อยเอาประกอบชิ้นส่วนอื่นเข้าไปประกอบครับโอเคครับไปครับ ครับเรามาเก็บเข้าที่กันครับ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับก็เอาให้ลงล็อกเท่านั้นแล้วครับ ที่เหลือแล้ว เรามาค่อยประกอบส่วนอื่นกลับคืนครับ ตัดนะครับแฟร์ เชื่อมท่อ ให้เหมือนเดิมครับ อันนี้ท่อเล็กครับ นี่ท่อใหญ่ ต่อไปเราก็เก็บกล่องควบคุมนะครับ หรือบอร์ด เข้าที่เดิม จะมีน็อตอยู่ข้างบนนะครับสำหรับยึด จะมีล็อกอยู่ข้างหลัง สายเข้าล็อกครับแค่นั้นแล้วก็ยึดน็อตด้านหลัง ส่วนอันนี้จะเป็นสายที่ไปคอยร้อนนะครับ สีน้ำตาลเป็นสายลายสีฟ้าเป็นสายนิวตัน อันนี้คนที่ติดตั้งไม่ได้จ้ำหางปลาไว้ครับก็ เสียบและไขให้แน่น เราก็มาเก็บสายเซ็นเซอร์อุณหภูมิ นะครับเข้าที่ช่องเดิม บางรุ่นมันจะยึดติดแถวเนี้ยรุ่นนี้เอาไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้สาย รับสัญญาณรีโมทนะครับ เอา ไว้ตรงช่องนี้ครับ ของเดิมมันอยู่ช่องนี้ เราก็ปิดฝาเข้าที่เดิม ใส่บานสวิงกลับเข้าที่เดิม ดูเดือยดีๆดูฝั่งดีๆให้ถูกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ฟิลเตอร์ กรองฝุ่นกลับเข้าที่เดิม ครับเราก็ใส่ฝาครอบขึ้นเข้าที่เดิมนะครับ เสร็จแล้ว ตัวรับสัญญาณ เราก็เก็บเข้าที่เดิม เก็บสายให้เรียบร้อย ก็ปิดฝาดู ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่า คอยเย็นทำงานไหมส่วนคอยร้อนเดี๋ยวต้องไป แวคคัม แล้วก็ปล่อยน้ำยาแล้วก็มาเทสดูนะครับว่าช่วงข้อต่อแฟนนะตรงนี้มันรั่วไหม ถ้าไม่รั่วและ คอยเย็นทำงานปกติ ก็จบงานครับ